วันนี้เรามาพบกันในรายการบรรยากาศของการ เทศน์ก่อนฉันนะ สำหรับวันนี้ก็คงจะมีเรื่องราวดีๆมาบอก พวกเราฟังกัน นะ ก่อนอื่นก็คงจะ เล่าเรื่องดีมีสาระนะ เรื่องนี้ก็ให้แง่คิดที่ว่า บางที บางสิ่งเนี่ยเราคิดว่าถ้าได้มาแล้วเนี่ยมันจะดีนะได้แล้วจะมีความสุข แต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด เสมอไปนะ เพราะนั้นอย่าไปตั้งความหวังอะไรไว้มันไม่แน่ นะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงหรอก เหมือนอย่างกับเรื่องนี้ นะ มีบริษัทบริษัทหนึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ในบริษัทเนี้ย มีผู้หญิงคนหนึ่ง คนนี้เก่งมากเลยนะ ชื่อสีตา นะ สีตานี่ทำงานที่บริษัทเนี้ยมาเป็นเวลา10 ปีละ เมื่อบริษัท มีนโยบายจะขยายนะขยายบริษัท แล้วก็จะทำการเลือก CEO นักเรียนรู้ใช่ไหม CEO หมายความว่าไง ประธานบริษัทนะ จะทำการเลือก CEO คนใหม่ เธอจึงเป็นตัวเก่งและก็เป็นที่กล่าวขานมากที่สุด นะ สิตายืนหนึ่งเลยในบริษัทนะเพราะว่า มีทั้งความรู้ความสามารถทั้งประสบการณ์ ทั้งอายุการทำงานนะเก่งทุกอย่างอะ ทำมานานแล้วด้วยมีความรู้ความสามารถก็มากด้วย เพื่อนร่วมงานก็เลยมักจะ เอ่ยถึงเมื่อพบเจอคือโอ้โห เพื่อนๆก็เชียร์เนาะ ว่าสิตาเนี่ยคงได้เป็น CEO แน่ แต่ถ้าว่า ผลประกาศออกมาเนี่ย สิตากลับไม่ได้เป็น CEO โอ้โหอกหักเลยทีเนี้ยนะ เสียใจมาก นะ ไม่ได้เป็น CEO คนใหม่เหมือนอย่างที่ทุกคนคิดอะ แม้แต่ตัวเธอเองก็ นะพูดกับใครๆบอกว่า ก็ไม่ได้หวังตำแหน่งนั้นเลยแต่กลับรู้สึกโกรธแล้วก็ผิดหวัง ตัวชาไปเลยนี่ขนาดไม่หวังอะไรนะ แต่มันก็อดหวังไม่ได้เนาะ เพราะทุกคนเนี่ย นะเพราะว่าคนที่ถูกเลือก ให้เป็น CEO เนี่ยกลายเป็นคนที่เพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ๆเด็กกว่าเธอด้วย นะ เด็กกว่าเธอด้วย เพิ่งจะเป็นคนที่เพิ่งมาทำงานใหม่ไม่นาน อายุก็น้อย นะ แล้วก็ความสามารถก็ห่างเธอเยอะมาก บ่ายของวันนั้น เธอก็เลยยื่นไม่ใช่ยื่นใบลาออกนะยื่นลาพักร้อนก่อน นะ ยื่นลาพักร้อนสัก1 เดือน เธอจัดการซื้อตั๋ว นะตั๋วเครื่องบินเลยนะและกระเป๋าเดินทางเพื่อไปเที่ยวอินเดียตามลำพัง ในวันรุ่งขึ้น นะ ขอลาพักร้อนไปเที่ยวอินเดียคลายสมองคลายเครียดหน่อย เช้าวันหนึ่งในเมืองพาราณสี นะ เธอเห็นของที่ระลึกในร้าน ในร้านค้าแห่งหนึ่งที่ถูกใจมาก มันเป็นตุ๊กตาเซรามิก นะ ก็อยากจะได้ตุ๊กตานี่เห็นแล้วแหมถูกใจจังเลยนะ เจ้าของร้านก็บอกว่าถ้าคุณเป่าลูกดอกสมัยงานวัดนี่ก็มีการเป่าลูกดอกให้มัน ถูกลูกโป่งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ ถ้าเป่าลูกดอกเข้าเป้าเนี่ยผมจะยกให้คุณฟรีเลย นะ แม้เธอจะไม่มั่นใจแต่ไหนๆก็ไหนๆละ ถ้าโชคดีก็ไม่ต้องจ่ายเงิน ปรากฏว่าเธอเป่าลูกดอกเข้าเป้าตามที่เจ้าของร้านท้าไว้ เธอเป่าลูกดอกถูกเป้าที่เจ้าของท้าก็ได้ตุ๊กตาฟรีเลยใช่ไหม เขาก็เลยยกตุ๊กตาเซรามิกเนี่ย นะ ไปกับเธอนะเพราะได้มาฟรีๆสิตาบอกกับตัวเองเบาๆโชคร้ายมาเยอะละ จากนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็คงจะโชคดีบ้างล่ะ เธออุ้มตุ๊กตาแห่งความโชคดีของเธอเนี่ยจากร้านแล้วก็นั่งรถไฟ นะไปเที่ยวอย่างที่อื่นๆอีก 2-3 ที่ จากความรู้สึกพอใจและก็ดีใจที่ได้ครอบครองตุ๊กตาตัวโปรด แต่การนั่งรถที่แสนลำบากเพราะในอินเดียนี่คนมันเยอะเรียนต่อมาไปโอ้โหคนแน่นเลยนั่งรถไฟนี่ไม่มีที่นั่งหรอกที่ยืนบางทียังไม่มีเลย นะ เบียดเสียดยัดเยียดกันโอ้บางทีต้องขึ้นไปนั่งบนหลังคาอันตรายด้วย นะเพราะคนมันเยอะรถมันไม่ค่อย ถนนก็แย่นั่งรถเนี่ยโหเขย่า เขาไม่ทำให้ถนนดีหรอก เพราะกลัวรถเก๋งมันวิ่ง รถเก๋งถ้ารถทางไม่ดีเนี่ยมันจะไม่วิ่งเขาอยากให้คนมันได้มีโอกาสเดินทางบนถนนก็เลยทำปล่อยให้ถนนมันขรุขระ นะ แล้วเป็นอย่างนั้นในอินเดีย ทีนี้เธออุ้มตุ๊กตาแห่งความโชคดีเนี่ยนั่งรถนะไปเที่ยวด้วย จากความรู้สึกที่พอใจและดีใจที่ได้ครองตุ๊กตาตัวโปรดเนี่ย แต่การนั่งรถที่แสนลำบากในอินเดียก็รู้แล้วทั้งอากาศร้อนอบอ้าวผู้คนก็เบียดเสียดแล้วเธอจะต้องอุ้มตุ๊กตาเซรามิกตัวใหญ่ไปอีกด้วยเนี่ยนะ ประกอบกับการกลัวว่าใครจะมาเดินชนหรือมากระแทกตุ๊กตาตัวโปรดของเธอเนี่ย ทำให้เธอรู้สึกว่า <laughs> ไม่ค่อยจะมีความสุขเท่าไหร่ จากการเที่ยวเพราะมันต้องมาห่วงตุ๊กตาตัวโปรดใช่ไหม นะกลัวใครจะมาโดนหรือว่าจะหล่นแตกหรือว่า แล้วมันก็เกะกะด้วยนะขนาดตัวคนเดียวยังนั่งลำบากเลยใช่ไหม คนก็เยอะเบียดเสียดกันเหงื่อแตกร้อนก็ร้อนนะไหนจะต้องเป็นภาระ นะอุ้มตุ๊กตาไปอีกด้วย นะ บนรถเมล์ช่วงค่ำเธอกำลัง จะกลับโรงแรมด้วยความเหน็ดเหนื่อย ทำให้เธอเผลอหลับ พอไปถึงป้ายที่เธอจะลงพนักงานก็มาปลุกให้เธอตื่นดีนะพนักงานยังอุตส่าห์ปลุก เธอก็ กุลีกุจอรีบลงจากรถ จากนั้นก็รีบเข้าโรงแรมไป พอถึงโรงแรมกว่าจะนึกได้ว่าโอ้ลืมตุ๊กตาไว้ในรถนะ แต่กว่าจะนึกได้กว่าจะรถไปไกลลิบนะ สุดลูกตาไปแล้ว มันวิ่งไปรถวิ่งไปไกลลับตาแล้วแต่ทว่าเธอกลับรู้สึกโล่งอกสบายใจอย่างบอกไม่ถูก ไม่รู้สึกเสียดายตุ๊กตาตัวนั้นเลย ในห้วงหนึ่งของความคิด เธอถึงกับยิ้มให้กับตัวเองแล้วก็อุทานออกมาว่า สิ่งที่ได้มาอาจไม่ใช่ความสุขเสมอไป ได้คิดละ นะ เธอตัดสินใจกลับไทยในวันรุ่งขึ้นนะ คงจะคิดได้แล้วอะ สิ่งที่คิดว่าได้มาแล้วมันจะมีความสุขมันไม่แน่ กลับกลายเป็นภาระกลับกลายเป็นความทุกข์เนี่ยถ้าสมมติเธอได้รับตำแหน่ง CEO เนี่ยนะ เธอต้องรับผิดชอบมากขึ้นใช่ไหม งานการก็เยอะขึ้น เหนื่อยหนักเครียดกว่าเก่า นะไม่รับก็ดีแล้วไม่ได้รับตำแหน่ง CEO ก็ดีใช่ไหมคนเราอย่าคิดว่าได้มาแล้วมันจะมีความสุขเสมอไป นะอาจจะเป็นความทุกข์ก็ได้ นะ เพราะนั้นต้องคิดให้ดีๆ เธอก็เลยกลับไทยในวันรุ่งขึ้นแล้วก็กลับเข้าทำงานทั้งนั้นที่มีเวลาเหลือ อีกต้องเกือบครึ่งเดือน นะเพราะลาไปเดือนนึง ไปได้หน่อยเดียวได้แก้ได้ความคิดแล้วจากไอ้ตุ๊กตาเซรามิกเนี่ย เธอก็รำพึงกับตัวเองว่าสิตาเอ้ย เรามักจะอยากนะ ประสบความสำเร็จอยากจะได้โน่นได้นี่แต่สิ่งที่ได้มามันจะเป็นความสุขหรือไม่แน่มันอาจจะทำให้เราเป็นความทุกข์ก็ได้ นะ เป็นแง่คิดอันหนึ่งนะ อาตมาลืมไปนิดหนึ่งนะนักเรียนแล้วเรื่องนี้จบละ ทีนี้ก็มีคติธรรมประกอบภาพอันนี้เป็นสโลกธรรมรูปพ่อครูนะ โอ้โหเหมือนมากเลยนะนักเรียนว่าไหม ไม่มีใครเขียนเหมือนกว่านี้อีกละ โยมว่าจริงไหม นะ เหมือนมากเลยล่ะนะ เราจะรู้ไหมทำไมเขียนได้เหมือน <laughs> ไม่รู้อะนะกล้องถ่ายก็ คงจะถ่ายดู มีอยู่ภาพหนึ่งนะอาตมาชอบมากเลยนะ ก็ชอบทุกภาพเนี่ยเพราะเป็นภาพของพ่อครู นะมีสโลกธรรมเขียนไว้ว่าตายเป็นตาย อย่าไปพ่ายแพ้กิเลส มันเอาเราลงนรกโลกันมามากแล้ว ระวังอย่าพ่ายแพ้กิเลสกิเลสมันจะท้าให้เราทำอะไรตามใจอยาก นะ แต่ถ้าเราไปทำในสิ่งที่ไม่ดีนะ ในทำที่ผิดศีลผิดธรรมจะทำให้เราตกนรกหมกไหม ได้รับทุกข์ทรมาน ไม่คุ้มกันเลย นะอย่าไปทำก็ไอ้ความผิด ความเสียหายอะไรเด็ดขาดระวังอย่าตามใจกิเลส คุณทำตามใจกิเลสแต่คุณต้องไปทุกข์ทรมาน นะ กับสิ่งที่ทำผิดทำไม่ดีไม่คุ้มกันนะ อย่าอ่อนข้อให้กับ ความผิดแต่จงอ่อนน้อมให้กับคนดี และอีกอันหนึ่งอีกภาพหนึ่ง ผู้มีศีลนั่นแหละ คือผู้มีคุณธรรม หรือมีศีลธรรม นี่คือสโลกธรรมนะให้นักเรียนจดนะ เดี๋ยวจะเปิดกลุ่มเอารูป พ่อครูแล้วก็สโลกธรรมแบบนี้มาให้นักเรียนดูบ้าง ลึกซึ้งกว่าคติธรรมทั่วไปนะ อ่ะมาฟังเรื่องต่อไปนะ คนเราบางทีเนี่ยคิดว่า เรา นะเป็นผู้ให้ นะ แต่ไม่บางครั้งอ่ะส่วนใหญ่ไอ้ที่ให้เนี่ยกลับคืนสู่เราอยู่เสมอโดยที่เราไม่ต้องอยากเลย นะ เพราะนั้นไม่ต้องไปอยากหรอกให้ใครแล้วก็ไม่ต้องไปอยากว่าเขาจะต้องมาตอบแทนหรืออะไรนะ มันยิ่งทำให้เราได้อย่างบริสุทธิ์ ที่ตรอก นะ ตรอกคือตรอกซอยนะ คนเดินเข้าออกอยู่ประจำมันทั้งมืดทั้งแคบ คืนวันหนึ่ง มีพระรูปหนึ่ง เดินผ่านเข้าไปยังตรอกนั้นเนี่ย เพื่อมุ่งไปยัง วัดหรืออาราม นะ แต่ถ้าว่าความที่ตรอกนี้มันมืด มืดขนาดที่ว่ามือก็ยังมองไม่เห็นเลย นะ นิ้วมือทั้งห้าเนี่ยยังมองไม่เห็นเลย พระรูปนี้ จึงทั้งเดิน นะ เดินมืดๆอย่างนั้นแหละเหมือนเราหลับตาอย่างนั้นมองอะไรไม่เห็นนะ ก็ไปชนคนอื่นบ้างถูกคนอื่นเขาชนบ้าง นะ ชนไม่หยุดไม่หย่อนกว่าจะออกทะลุตรอกทะลุซอยไปได้เนี่ยสร้างความลำบาก ยิ่งนัก ทันใดนั้นก็มี คนคนหนึ่งถือโคมไฟเดินเข้ามานะ ที่ตรอกซอยดังกล่าว พลัน ทำให้ ซอยหรือตรอกซอยนั้นเนี่ยสว่างขึ้นพอสมควร พระรูปนั้น ได้ยินคนเดินผ่านมาเนี่ยคือเดินร่วมทางเดินด้วยกันน่ะ บอกว่าเอ๊ะ คนตาบอดคนนี้ช่างแปลกดีนะ ตัวเองก็มองไม่เห็นอะไรแท้ๆเลย แต่กลับถือโคมไฟให้วุ่นวาย นะ เมื่อพระได้ยินก็รู้สึกแปลกใจ รอจนกระทั่งคนตาบอดถือโคมไฟ นะ ไอ้โคมไฟ คนนั้นเนี่ยเดินเข้ามาใกล้ๆก็เลย เอ่ยถามขึ้นว่า นี่พ่อหนุ่มขออภัยเถอะ ท่านเนี่ยตาบอดจริงหรือเปล่า ชายคนนั้นก็ตอบว่าใช่ครับ ผมตาบอดพิการนะตาเนี่ย ทั้งสองข้างเนี่ยมองไม่เห็นเลย นะ พระภิกษุองค์นั้นได้ยินก็เลย ยิ่งงุนงงมากขึ้น ก็เลยถามต่อว่าอ้าว ในเมื่อตาท่านมองไม่เห็นแล้วท่านทำไมต้องถือ โคมไฟ ที่มีแสงสว่างมาด้วยล่ะ เรียนนั่งคิดไหม ตาบอดแล้วถือโคมไฟมาทำไม คนตาบอดก็เลยตอบว่าพระถามว่าทำไมในเมื่อท่านตาบอดแล้วทำไมท่านต้องถือโคมไฟมา คนตาบอดก็เลยตอบว่าเนื่องจากเคยได้ยินคนพูดนะ พูดกันว่าในยามกลางคืนเนี่ยมันไร้แสงสว่างเพราะคนตาบอดมันมืดทั้งกลางวันกลางคืนนะ คนตาดีทั้งหลายก็เป็นเช่นเดียวกันของข้า คือมองอะไรไม่เห็น เมื่อครู่เนี้ยท่านเดินอย่างมืดมนในตรอกคงจะเดิน โดนเอาคนเดินสวนไปสวนมาแล้วก็ชนเอา แต่ข้านะคือตัวเขาเนี่ย นะ ไม่โดนผู้อื่นชนเลยแม้แต่ครั้งเดียวทั้งที่เมื่อก่อนข้าก็เป็นเช่นเดียวกับท่าน นะโดนคนชนบ่อยครั้งต่อมาพอข้าถือโคมไฟ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ข้าจุดโคมไฟ นะไปไหนมาไหน นะ เพราะว่าข้าจุดเพื่อให้แสงสว่างกับผู้อื่น นะและให้ผู้อื่นมองเห็นตัวข้ามันจะได้ไม่ไปชนข้าเข้าใจไหม คนตาบอดมันถือคบเพลิงเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะเห็นอะไรหรอก นะแต่มันถือคบเพลิงเพื่อให้คนอื่นได้เห็นตัวมันนะ จะได้มาไปเดินชนแกนะ การให้คนอื่นได้เห็นแสงสว่างเนี่ยแทนที่จะให้คนอื่นเห็นแสงสว่างอย่างเดียวกลับมีประโยชน์ตัวเองด้วยนะคนอื่นจะได้ไม่เดินชนเพราะตัวเองตาบอดใช่ไหม พระได้ยิน ดังนั้นก็ เกิดปัญญาเลยปัญญาสว่างโพลง นะอ๋อการช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ย ประโยชน์สูงสุดนั้นกลับมาสู่ผู้ให้นะ ได้แง่คิด การให้ผู้อื่นกลับมีผลมาสู่ผู้ให้เพราะนักเรียนต้องหัดเป็นผู้ให้ไว้นะอย่าขี้เกียจอย่าเห็นแก่ตัว เรื่องนี้สอนว่าอย่างนั้น เรื่องต่อไปเหตุเกิดบนเครื่องบิน นะ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด เมื่อเครื่องบินโดยสารเกิดปัญหาเครื่องบินเกิดขัดข้องอย่างกระทันหัน กำลังจะหม่ง พื้นดินในไม่อีกกี่นาทีโอ้โหถ้าใครเคยนั่งเครื่องบินเนี่ยมันเสียวนะ ถ้าหม่งพื้นดินหรือว่าเครื่องบินตกเนี่ยมันไปทั้งลำเลยนะ ตายทั้งลำเลย ใจสั่นขวัญแขวนแต่มาเคยนั่งเครื่องบินไปไต้หวันนะโอ้โหเครื่องบินมัน เขาเรียกตกหลุมอากาศอ่ะมันกระแทก นะมันทำท่าจะมันลงก็ลงไม่ได้ขึ้นก็ขึ้นไม่ได้ทำไงนะสวดมนต์กันทั้งเครื่องบินเลยทั้งลำเลยสวดอิติปิโสกันใหญ่เลยกลัวตาย นะแล้วเราก็นั่งเฉยไม่ได้รู้สึกอะไรนะ เครื่องบินลำนั้นมีผู้โดยสารเป็นผู้ชายทั้งหมด5คน นะมีผู้ชาย5คน แต่มีร่มชูชีพ เขามีร่มชูชีพไว้ป้องกัน มีอยู่แค่4ชุดแล้วจะทำไงล่ะคน5คนแต่มีร่มชูชีพอยู่4ชุด ทุกคนมองหน้ากันเลิกลัก เอ๊ะเราจะทำยังไงดี ชายคนแรกเป็นนายกรัฐมนตรีโอ้โหคนนี้ใหญ่เว้ย ชี้หน้าทุกคนบอกกับพร้อมกับ ค้อนประดับประเหลือก <laughs> แล้วตะโกนขึ้นมาว่า โอ้ตอนนี้บ้านเมืองกำลังมีปัญหา การปกครองเพิ่งจะเริ่มต้น การปรองดองเพิ่งจะเริ่มต้น นะปัญหาอื่นอีกมากมายสารพัด ถ้าขาดผมไปคนหนึ่งเนี่ย ประชาชนคงจะอยู่ไม่สุขนะไม่สงบสุขเป็นแน่เลย ว่าแล้วท่านนายกก็หยิบร่มชูชีพแล้วก็โดดจากเครื่องบินไป นะคิดว่าตัวเองเป็นคนสำคัญเนาะ เอาชูชีพโดดไป ส่วนชายคนที่สองคือ ท่านมีชัย นะที่ร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญมั้งเนาะ ก็พูดขึ้นมาบ้างว่าตอนนี้ ประเทศของเรากำลังเรียกร้องประชาธิปไตย และประชาชนก็กำลังรอรัฐธรรมนูญจากผมอยู่ ถ้าขาดนะ ถ้าขาดผม จะไม่มีการเลือกตั้ง ผมขอไปก่อนนะพูดจบท่านมีชัยก็คว้าล่มชูชีพกระโดดตามไป นะสองคนแล้วนะ ส่วนชายคนที่สามเป็นเจ้าสัวซีพีคงรู้นะใครนะ รีบลุกขึ้นแล้วก็พูดว่าโอ้ธุรกิจกำลังครบวงจร เหลือ ขายเรือดำน้ำอีกลำเดียว ขาดผมไปเสี่ยเจริญมันคงจะผูกขาดตลอดแต่ผู้เดียวนะแข่งขันการค้ากันอยู่ เพราะว่านี่ก็ได้ข่าวว่ามันซื้อบิ๊กซีเข้าไปละผมก็ ขอไปก่อนแล้วนะ ว่าแล้วก็คว้าถุงชูชีพแล้วกระโดดตามลงไป นะ มี5คนโดดลงไปแล้ว3เหลือกี่คน เหลือ2คน สุดท้ายก็เหลือ2คน นั่งมองตากันปริบๆคนหนึ่งเป็นชายชรา และอีกคนหนึ่งเป็นเด็ก เป็นเด็กลูกเสือ ชายชราก็เลยพูดขึ้นมาว่าไอ้หนูเอ้ย ลุงนะมันแก่มากแล้ว คงอยู่ไปอีกไม่นาน เองเอาร่มชูชีพที่เหลือไปเถอะ นะ แล้วก็โดดตามพวกเขาไปเถอะลุงแก่ละไงอีกไม่นานลุงก็ตายละลุงไม่ไปละ เด็กหนุ่มคนนั้น นะเด็กหนุ่มที่เป็นลูกเสือนะก็ยิ้มนะยิ้มให้ลุง นะ หันไปมองร่มชูชีพแล้วก็ตอบกับชายชราว่า เราไปด้วยกันเถอะครับลุง ยังมีร่มชูชีพเหลืออีก2ชุดพอดี เพราะเมื่อกี้เนี่ยไม่รู้ใครหยิบเอาเป้ นะเป้ลูกเสือของผมไป <laughs> ไม่รู้คนไหนซวยนะหยิบเป้ลูกเสือไป โดนแล้วมันจะไปกลางยังไงเราเป้ลูกเสือนะ ก็เลยเหลือร่มชูชีพสองร่ม ลุงกับเด็กหนุ่มที่เป็นลูกเสือรอดไป สงสัยเจ้าสัวซีพีมัน คนรีบร้อนนะหยิบเอาเป้ลูกเสือไปนะ เรื่องนี้ว่าคนเราเนาะ ความเอาตัวรอดนะแต่กลับไม่รอดก็มีเหมือนกันนะ ได้อีกเรื่องไหมเอาอีกเรื่องเนาะ นาฬิกาที่หายไปในคอกม้านะ ในคอกม้า เศรษฐีกับพวก ไปเที่ยวฟาร์มแห่งหนึ่ง ทุกคนสนุกสนานกับธรรมชาติและกิจกรรมในฟาร์มมาก แต่ขณะที่กำลังเดิน นะ กำลังคือเที่ยวเสร็จแล้วกำลังจะเดินออกละ นะ เศรษฐีคนนั้นก็พบว่าโอ้นาฬิกาที่พกไว้เป็นรุ่นเก่าที่ภรรยาซื้อให้เมื่อวันเกิด ได้หายไป สงสัยมันต้องตกอยู่ในคอกม้านี่อย่างแน่นอนเลย นะ ชายคนนั้นชายชราคนนั้นก็รู้สึกเป็นเศรษฐีซะด้วยนะ ที่เสียดายนาฬิกาเพราะเมียซื้อให้เนาะ เดี๋ยวเมียถามว่านาฬิกาหายไปไหนแล้วจะยุ่งนะ เขากับเพื่อนก็เลยช่วยกันกระจาย นะเดินตามหานาฬิกากันทั่วคอกม้าเลย ระหว่างเดินหาเพื่อนก็พยายามพูดให้กำลังใจเศรษฐีคนนั้น แต่เดินหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ นะ เขาก็เลยไปแจ้งให้กับเจ้าของฟาร์มให้ช่วยเหลือเจ้าของฟาร์มก็แสนดีเนาะ เกณฑ์คนที่ว่างงานอยู่ทั้งหมดเกือบ20คนเนี่ยช่วยกัน ค้นหา นะ มีทั้งคุณลุง ที่ประจำอยู่คอกม้าผู้หญิงที่ทำความสะอาดเด็กอะไรต่ออะไร มีเด็กอยู่คนหนึ่งร่วมค้นหาด้วย ทุกคนกระจายกันค้นหา มีการตะโกนกันบอกเป็นระยะระยะว่าตรงนั้น นะ ค้นไปแล้วไม่มีนะไม่ต้องไปค้นอีกนะ ให้คนนั้นไปค้นตรงนี้ให้คนนี้ไปค้นตรงนั้นอะไรก็ตะโกนให้กันวุ่นวายไปหมด แต่ก็หานาฬิกาไม่เจอ เศรษฐีเริ่มสิ้นหวัง คิดว่าคงต้องสูญเสียนาฬิกาเรือนนี้ไปอย่างแน่นอน ขณะที่ พนักงานของฟาร์ม จะเดินจากไป ก็มีเด็กคนที่ร่วมค้นอยู่ด้วยคนหนึ่ง นะ เด็กคนนั้นก็เดินย้อนกลับมาหาเศรษฐีคนนี้อีกครั้งหนึ่ง ก็บอกกับเศรษฐีบอกว่า ขอผมลองเข้าไปดูอีกครั้งนะครับ นะ แต่ขอผมเข้าไปคนเดียวนะ จะเข้าไปค้นในคอกม้าเนี่ยขอไปคนเดียวอย่าให้คนอื่นเข้าไปด้วย แม้จะรู้สึก คงจะเสียเวลาเปล่ามั้ง อ่ะ เด็กมีน้ำใจ ก็เลยพยักหน้าทั้งที่ไม่มั่นใจเราว่าจะหาเจอก็ขนาดไปค้นกันต้องเยอะแยะผู้ใหญ่ด้วยยังหาไม่เจอแล้วไอ้เด็กคนนี้จะไปหาเจอได้ไง คือมีพวกเพื่อนๆเนี่ยบ่นลับหลังว่า พวกเราและคนในฟาร์มตั้งเยอะยังหาไม่เจอ จะไปหาคนเดียวจะไปเจอได้ยังไง นะดูถูกเด็กเลยเนาะ ไม่ถึง15นาที เด็กคนนี้ก็เดินออกมาด้วยรอยยิ้มเขาชูนาฬิกาให้เศรษฐีดู นะ แล้วก็บอกว่าใช่เรือนนี้หรือเปล่าครับ นะ เศรษฐีดีใจมากเพราะนั่นคือนาฬิกาที่แสนรัก ที่เขากำลังค้นหาอยู่ เขากล่าวขอบคุณและก็ให้สินน้ำใจกับเด็ก นะ แต่ก็ยังสงสัยอยู่เอ๊ะ นี่เธอไปค้นเจอได้ยังไง เรียนรู้ไหมว่าเด็กมันไปค้นได้เจอได้ยังไง เด็กน้อยยิ้มแฉ่งเลย บอกว่า พอผมเข้าไปในม้าในห้องไอ้ในคอกม้าคนเดียวเนี่ย นะเขาเพียงแต่นั่งเงียบๆนะแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนจุดนั่งไปเรื่อยๆนะ แค่3ที่3จุดนั้นน่ะผมได้ยินเสียงติ๊กตอกติ๊กตอกนาฬิกามันจะมีเสียงดังๆใช่ไหม นะ จากนั้นผมก็ยิ่งให้มันเงียบที่สุดก็ได้ยินเสียงชัดเจนขึ้นผมเดินตามเสียงนั้นไป จึงเจอนาฬิกาเรือนนี้ อ๋อเป็นเพราะเงี้ยต้องเงียบที่สุดมันถึงจะเจอเนาะ เพราะฉะนั้นการค้นหานาฬิกาเรือนนี้ ทั้งสองครั้งทุกคนคุยกันไปหากันไปทุกคนพยายามหา แต่ยิ่งหาไม่เจอ นะ จะฟังเสียงนาฬิกาก็ยิ่งฟังไม่รู้เรื่องใหญ่เพราะมันเอาเป็นเสียงดังเสียงตะโกนกันไป นะ เรื่องเล่าเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการแก้ปัญหา ไม่ได้มีเพียงหนทางเดียวเราสามารถ นะค้นหาได้สองแบบ นะ เราจะดูหรือจะฟัง ทุกปัญหาก็เช่นกัน เราจะแก้ปัญหาแบบที่คนส่วนใหญ่ทำ หรือจะมองปัญหาให้ละเอียด มองให้ครบองค์ประกอบ บางทีการแก้ปัญหาอาจจะมีหลายหนทางก็ได้ และอีกเรื่องหนึ่งเด็กคนนี้สอนให้เรา ได้เห็นว่า ในวิกฤตที่คิดว่าปัญหามันหนักสารพัดเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราหัดนิ่งๆซะบ้าง หัดมีสติ หัดทำใจให้สงบ นะ เมื่อมีสมาธิเนี่ยจะค้นพบทางออก นะต้องนิ่งและเงียบบ้าง นะเราจึงจะได้ มีสมองมีความคิดมีปัญญาเกิดขึ้นมา ให้เงียบลงหน่อย นะ หัด ใช้ความคิดในที่เงียบๆซะบ้างเวลามันวุ่นรุ่งวุ่นวาย มันยิ่งวุ่นยิ่งอะไรต่ออะไรมันยิ่งวุ่นวายมันยิ่งไม่เกิดความคิดอะไร นะนี่คือแง่คิดจากเรื่องนี้เรามาฟังอ่านดูแล้วก็ดีเหมือนกันนะให้แง่คิดนะ อ่ะวันนี้ก็ พอสมควรแก่เวลานะ ก็ขอยุติการแสดงธรรมก่อนฉันสำหรับวันนี้ไว้เพียงแค่นี้นะอ้าวก็ขอเจริญธรรมพวกเราทุกๆคน